สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ 150 ล้าน ฮือฮาประกาศขายบ้านคลาสสิก ยุค 70 ย่านทำเลทอง ราคาเบาๆ แค่ 150 ล้าน โลกออนไลน์ฮือฮา ประกาศขายบ้าน 2 ชั้น ทรงคลาสสิก สไตล์ยุค 70 ตั้งอยู่ย่านทำเลทอง สนนราคาเบาๆ แค่ 150 ล้านบาท ทำชาวเน็ตแหกคอมเมนต์พรึบ สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์ หลังจากที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ขายบ้านผ่านกลุ่ม Facebook ขายบ้านที่ดินกรุงเทพ เจ้าของขายเอง ซึ่งมีสมาชิกกว่า 4.8 หมื่นคน โดยเป็นที่ดินย่านอารีใจกลางเมืองหลวงของไทย ขนาด 215 ตารางวา ในราคา 150 ล้านบาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ ขายบ้านพร้อมที่ดินย่านอารี ซอยอารี 5 พหลโยธิน พญาไทกรุงเทพ 10400 ที่ดินขนาด 215 ตารางวา 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน พร้อมห้องครัว Living Area Dining Area ห้องพระ ครัวไทย แยกออกจากตัวบ้าน ห้องเก็บของ โรงจอดรถ ตัวบ้านอยู่ใจกลางเมือง เข้าออกได้หลายทาง พหลโยธิน ราชครู พระราม 6 เหมาะแก่การอยู่อาศัย หรือสร้างทาวน์โฮมหรู ทำร้านอาหาร เป็นบ้านให้ถ่ายละครถ่ายโฆษณา ใกล้ทางด่วน ห่างจาก BTS อารี เพียง 1 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีสถานที่ใกล้เคียงคือ กระทรวงการคลัง กระทรวงทรัพยากร กรมประชาสัมพันธ์ สำนักงานเขตพญาไท โรงพยาบาลวิชัยยุทธ โรงพยาบาลวิมุต โรงพยาบาลเปาโล โรงพยาบาลพญาไท2 กัม คอมมูนิตี้ สเปซ ลาวิลล่าอารี โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย อย่างไรก็ตาม มีรายงานว่าบ้านหลังดังกล่าว เป็นสถานที่ถ่ายทำละครดัง อย่างน้ำพุ และอีกหลายเรื่อง ตลอดจนมิวสิกวิดีโอด้วย ซึ่งภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่ต่างแท็กเพื่อนเข้ามาชมรายละเอียดของบ้านหลังดังกล่าวอีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ